สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี่ก็จะมีทุกๆวันนะครับออกทุกๆวันนะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสองยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะครับออก สี่แปดเจ็ดเก้าสอง นะ สี่แปดเจ็ดเก้าสอง นะ เข้าไหมเมื่อวานนี้ให้หกกับเจ็ดก็เข้าเจ็ดนี่ หกเจ็ดแปด อืมใช่ไหม เออ ดาว วี ไอ พี นะครับอ่ะวันนี้ก็เอาใหม่นะครับอืมสู้ๆนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี สองกับสามนะครับลองคืนหนึ่งนะ สองกับสามนะครับคู่กับเจ็ดกับแปดนะอืมมาจับคู่กันดูนะครับคราวนี้ เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสอง แปดสองเก้าสองศูนย์สองนะครับ แถมให้หนึ่งสองอีกนะ กันกันไว้นะครับอืมครับ หนึ่งสองอ่าครับ ส่วน ส่วนสามก็ เจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามนะครับ อืมหนึ่งสามจะมาไหมถ้าไม่มาก็ไม่ต้องเอานะครับอืมเป็นทางเลือกเฉยๆนะหนึ่งสองกับหนึ่งสามนะครับอืมเป็นทางนั้นเผื่อมันกินตับกันเนี่ยประมาณนี้นะครับ เราเน้นที่เจ็ดกับแปดเนาะอ่าเราก็เอาอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับอืมเจ็ดกับแปดนะครับ ครับ เน้นที่เจ็ดกับแปดนะครับก็มาดูที่เจ็ดกับแปดนะครับ อ่าเด่นจะอยู่ข้างหน้านะครับในตรงนี้นะครับเด่นเนาะ เราเน้นที่สามนะสามก็ทั้งแถบแล้วเนี่ยนะครับทั้งแถบเลยนะครับอ่านี้นะครับสามทั้งแถบอันนี้คือชุดวินนะครับใครชอบหนึ่งก็เอาแทรกเข้าไปด้วยก็ได้นะครับชุดวินนะครับรูดวิ่งที่สามนะอ่าครับ อืมครับ รูดวิ่งที่สามครับตามนี้เลยนะครับ อ่าชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับตามนี้นะครับอ่าครับ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ <coughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้มาเด้งๆบนล่างเลยนะครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ